วันนี้เต้ยจะมาพาพวกเราเป็นรายใหญ่ในตลาดกัน ด้วยการเข้ามาดูว่า Demand Supply ที่รายใหญ่เขาเทรดกันเขาเทรดกันยังไง แต่ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูว่า Demand Supply เนี่ยเขาดูกันแบบไหนนะคะ แต่อยากให้พวกเรานะคะ มีแนวคิดหรือความคิดที่เราเนี่ยเป็นรายใหญ่ซะก่อนนะคะ รายใหญ่นะคะ เราจะต้องรู้ว่าเขาจะรอซื้อในจุดที่ใช่เท่านั้นนะคะ หรือพวกเราอาจจะเคยได้ยินเขาว่าซื้อถูกขายแพงใช่ไหมคะ เอ๊ะซื้อถูกขายแพงเนี่ยเราเข้าใจมันจริงๆหรือเปล่า ถ้าหากว่าเราเข้าใจแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Demand Supply คืออะไรนะคะจากตรงนี้นะพวกเราเนี่ยได้อ่านกันไปแล้วใช่ไหมคะ ก็คือรูปแบบของ Demand Supply ที่เราโพสต์กันไปวันก่อนเนาะ อย่างแรกเลยที่เราต้องรู้ก็คือ Demand คือความต้องการซื้อนะคะ ในจุดที่รายใหญ่มองว่าที่ราคานี้นี่แหละ ฉันต้องการจะซื้อ เราจะสังเกตเห็นว่าพอราคามาถึงนะคะ จะมีการเด้งนะคะ หรือจะมีการเข้าซื้อแล้วก็มีแท่งเทียนที่มันแบบเป็นสีเขียว ใหญ่ๆ ยาวๆ เนื้อแน่นๆนะคะ ตรงจุดนั้นนั่นแหละ เรียกว่าเป็น demand นะคะ หรือว่ารายใหญ่เข้าที่เราพูดกันเฮ้ยรายใหญ่มา demand มา หรือว่ารายใหญ่เข้าแล้วก็คือจะมีลักษณะเป็นแบบนั้นนะคะ ส่วน supply นะคะ พูดให้เข้าใจง่ายๆเลยก็คือเป็นจุดที่มีความต้องการขายนั่นเองนะคะ เราก็จะสังเกตเห็นว่าในจุดนั้นเนี่ยพอราคาไปถึงจุดที่รายใหญ่เขาคิดว่าฉันจะขายนะ แท่งเทียนที่เราเห็นแน่นอนว่าเป็นสีแดงใช่ไหมและเหมือนกันค่ะ ใหญ่ยาวเนื้อแน่นแดงลงมาเลยจ้านะคะ หน้าตาเป็นแบบไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะอ่ะก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปดูรูปแบบที่เป็นแท่งเทียนนะคะ เรามาดูพฤติกรรมของเขาก่อนนะคะ ก่อนอื่นนะคะอยากให้พวกเรารู้จักนะคะ ชื่อของ Demand Supply ทั้งหมด สี่ pattern นะคะ รูปแบบแรกนะคะ มาดูของ Demand กันก่อนนะคะ Demand เนี่ยมีอยู่ สอง ชื่อหรือว่า สอง pattern นะคะ pattern แรกนะคะที่พวกเราเห็นกันอยู่ตอนนี้ก็คือ Drop Base Rally นะคะ Drop Base Rally นะคะที่พวกเราเห็นกันอยู่ตรงนี้นะคะ และ pattern ที่สองก็คือ Rally Base Rally นั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะ ส่วน Supply นะคะมี สอง ชื่อเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือ Rally Base Drop นะคะ และตามด้วย Drop Base Drop นะคะ ทั้ง สี่ พฤติกรรมเนี้ยเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเต้จะมาวาดให้พวกเราดูนะคะ จากภาพนี้ก็คือเป็นภาพตัวอย่างที่เราได้โพสต์ให้กับทุกคนไปแล้วใช่ไหมคะ เรามาดูกันนะคะว่าถ้าหากว่าเราจะเทรดด้วย pattern นะคะ ทั้งหมดนี้เราจะเทรดยังไงนะคะ ในส่วนของการเทรดนะคะ เดี๋ยวเต้จะแยกพฤติกรรมให้พวกเราเห็นชัดเจนนะคะ เราแบ่งนะคะเป็นสองฝั่งแบบนี้ก่อนจะได้เห็นแบบ อ่า pattern ที่ชัดเจนทั้ง สี่ pattern นะคะ ซ้ายมือนะคะ ซ้ายมือจะเป็น demand zone นะคะ ขอเขียนตัวย่อเป็น ดี แซด นะคะ และขวามือจะเป็น supply zone ค่ะ รูปแบบของ demand zone นะคะ ที่บอกว่ามีอยู่สองชื่อก็คือ จะมีชื่อแรกนะคะ คือเป็น pattern หรือรูปแบบที่บ่งบอกว่าอาจจะมีการกลับตัวนั่นเองนะคะ ก็คือ drop base และ rally ค่ะ ส่วน pattern ถัดมาของ demand zone นะคะ ก็คือรูปแบบของ pattern ที่บ่งบอกว่ากราฟนะคะ มีโอกาสที่จะไปต่อนะคะ หรือว่ากราฟเริ่มมีเทรนแล้วนะคะ เป็น pattern ที่ชื่อว่า rally base rally ค่ะ ส่วนหน้าตาของเขานะคะ เรามาดูกันค่ะ ถ้าหากว่าเป็น drop base rally นะคะ ซ้ายมือเนี่ยจะต้องเป็นเทรนขาลงมาก่อนค่ะ หรือมีรูปแบบการลงมาของราคาแบบนี้นะคะ เหมือนที่ทุกคนเห็นพฤติกรรมที่ได้วาดอยู่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ราคามีการพักตัวนะคะ หรือเราเรียกว่า base นั่นเองนะคะ พอราคาพักตัวหรือว่า base เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เขาก็แรลลี่ขึ้นไปค่ะ การแรลลี่ขึ้นไปของเขาเนี่ยนะคะ ก็เป็นรูปแบบที่เราได้ชื่อ pattern ว่า drop base rally นะคะ พอเราเห็นว่าราคาสร้างรูปแบบหรือพฤติกรรมแบบนี้เสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคะ สิ่งที่เราจะได้ก็คือตรงจุดที่เขา base เนี่ยแหละค่ะ อันเนี้ยเราเรียกว่าเป็นโซนนะคะ เป็นโซนหรือเรียกว่า demand zone นั่นเองนะคะ เป็นโซนที่มี demand เนี่ยพุ่งออกจากกลุ่ม base หรือกลุ่มที่พักตัวขึ้นไปนั่นเองนะคะ ทุกคนเคลียร์นะ เข้าใจนะคะ base คือราคาพักตัวหลังจากนั้นราคาแรลลี่ขึ้นไปใช่ไหมคะ สิ่งที่เราจะต้องเช็คนะคะ ก็คือจะต้องเช็คว่าตอนที่ราคาเขาแรลลี่ขึ้นไปเนี่ยนะคะ แท่งเทียนมีพฤติกรรมหรือลักษณะที่เราคุยกันเมื่อสักครู่ไหม เมื่อสักครู่ที่บอกไปก็คือเป็นยังไงคะ ใหญ่ยาวเนื้อแน่นนะคะ มีแบบนั้นหรือเปล่าล่ะ ให้เราเช็คเลย ถ้าหากว่ามีแท่งเทียนที่เข้าข่าย เฮ้ย ใหญ่ยาวเนื้อแน่น หมายความว่าตรงจุดเนี้ยจะเป็น demand zone ที่เราจะ mark เอาไว้ว่าถ้าหากราคากลับมาที่ตรงเนี้ยแล้วมีพฤติกรรมอะไรบางอย่าง เช่นพวกพฤติกรรม divergence นะคะ ที่ทุกคนได้เรียนไปแล้ว หรือพฤติกรรมแท่งเทียนกลับตัวที่ทุกคนได้เรียนไปแล้วนะคะ อาจจะเป็นจุดที่เราจะพิจารณา buy นั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ สมมุติว่าราคานะคะกลับมานะคะที่ตรงจุดนี้ที่เรามองว่าเป็น demand zone ของ drop base rally นะคะ ราคามีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปนะคะ ก็คือ rally ขึ้นไปต่อนั่นเองนะคะ หรือถ้าหากว่าราคาไม่มี demand จริงๆนะคะ ในจุดนี้เนี่ยก็อาจจะหลุดโซนตรงนี้ลงไปนั่นเองนะคะ ทีนี้ในการเข้าเทรดของเรา ถ้าหากว่าเรา buy ตรงนี้นะคะ จุดที่เราจะใช้เป็นจุด stop loss นะคะ ก็คือถ้าราคาหลุดโซนลงไปนะคะ เอส แอล ของเราเนี่ยแน่นอนจะต้องทำงานนะคะ ดังนั้นถ้าเรา buy ที่โซนสีเขียวนี้นะคะ เอส แอล นะคะจะต้องอยู่ใต้กรอบหรือใต้โซนนี้เสมอนะคะ ทุกคนอย่าลืมนะ เอส แอล เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าหากว่าราคาเนี่ยไม่ลงไปชน เอส แอล ไม่หลุด demand zone นี้นะคะ แน่นอนเขาก็จะเด้งขึ้นไปต่อนะคะ และสิ่งที่ มีโอกาสจะเกิดขึ้นนะคะ ราคาก็อาจจะเป็นเทรนนะคะ เปลี่ยนจากขาลงเป็นขาขึ้นนะคะ เราก็จะเจอรูปแบบที่เราเรียกว่า Rally Base Rally นั่นเองนะคะ ถ้าหากว่าเจอ Rally Base Rally นะคะ แน่นอนว่าตรงจุดนี้ก็คือจะเป็น Demand Zone นั่นเองค่ะ และการเทรดของเราแน่นอนว่าเราก็จะรอให้ราคานะคะ กลับมาที่โซน Demand นี้ แล้วก็พิจารณา Buy เช่นเดียวกันเหมือนกับกรอบข้างล่างเลยนะคะ โดยที่ เอส แอล ของเราก็จะอยู่ใต้โซนนี้เช่นเดียวกันค่ะ นี่ก็คือ Demand Zone นะคะ ทั้งสอง Pattern และการเข้าเทรดของเรานะคะ ก็ตามที่เต้ยบอกเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะในส่วนของ Supply บ้างนะคะ Supply Zone มีสอง Pattern เช่นเดียวกันนะคะ ชื่อของเขานะคะ จะชื่อว่า Rally Base Drop นะคะ Rally Base Drop เนี่ยเป็นรูปแบบการกลับตัวนะคะ จากขึ้นเป็นลงนะคะ และตามด้วย Drop Base Drop นะคะ ซึ่ง Drop Base Drop เนี่ยเราจะเจอนะคะ ในกรณีที่ราคาเนี่ยเริ่มบ่งบอกว่าเฮ้ยตอนนี้ราคากำลังจะเป็นเทรนขาลงนะ หรือเขากำลังจะลงต่อนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะในรูปแบบนะคะก็คือราคานะคะจะทำหน้าตาแบบนี้นะคะ Rally Base Drop หมายความว่าราคาเนี่ยจะต้องทำอะไรมาก่อนคะ แน่นอนถ้า Rally หมายความว่าซ้ายมือนะคะ จะต้องเป็นเทรนขาขึ้นมาก่อนนะคะ จะต้องเป็นเทรนขาขึ้นมาก่อน หลังจากนั้นเนี่ยราคาก็จะ base นะหรือว่าพักตัวนะคะ พอราคาพักตัวถ้าหากว่าเขาจะขึ้นต่อเขาอาจจะแรลลี่ขึ้นต่อก็ได้ แต่ทีนี้ในกรณีแบบนี้ถ้าเขาขึ้นต่อไม่ไหวสิ่งที่เราจะเห็นก็คือราคาจะ drop ลงมานั่นเองนะคะ และนี่ก็คือชื่อ pattern Rally Base Drop ค่ะ เมื่อราคา drop ลงมานะคะ เราก็จะได้กรอบตรงนี้ที่เป็น supply zone ของ Rally Base Drop นะคะ ทีนี้การเทรดของเรานะคะ แน่นอนเหมือนเดิมเลยค่ะ เหมือน demand เมื่อสักครู่เลย เราก็จะรอให้ราคานะคะ กลับขึ้นไป test นะที่จุดนั้นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องเช็คนะคะ อย่างที่เต้บอกไปนะคะ ถ้าหากว่าตรงจุดนี้มี supply นะคะ เราจะต้องเช็คว่าแท่งเทียนนะคะ ในตอนที่ราคาหลุดออกจากกลุ่ม base เนี่ยแข็งแรงหรือเปล่านะคะ ถ้าหากว่าเขาแข็งแรงนะคะ เราจะเห็นรูปแบบแท่งเทียนที่เป็นใหญ่ยาวเนื้อแน่นนั่นเองนะคะ ถ้าเราเห็นแบบนี้ใช่ไหมคะ ตอนที่ราคากลับไป test ที่โซนนั้นนะคะ เราก็จะมาพิจารณากันนะคะว่าจะเข้าเทรดตรงนี้หรือเปล่านะคะ ซึ่งการเข้าเทรดของเรานะคะ ก็ตามที่ได้สอนไป ก่อนหน้านั้น หรือว่าโค้ชฟิล์มได้พูดไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้ก็คือเช็คในเรื่องของพฤติกรรมการกลับตัวนะคะ พวก divergence หรือว่าแท่งเทียนการกลับตัวนั่นเองนะคะ ถ้าหากว่าเราเจอเราก็สามารถพิจารณาเข้าเทรด sell ในจุดนี้ได้นะคะ ในโซนสีแดงนี้เราสามารถ sell ได้นะคะ โดยที่เราจะต้องรู้ว่า stop loss นะคะ ถ้าหากราคาไม่ลงจริงๆนะคะ supply นี้เอาไม่อยู่นะคะ stop loss ของเราจะอยู่ที่เหนือกรอบหรือเหนือโซนนั้นนั่นเองนะคะ ทีนี้ถ้าหากว่าราคานะคะมีการปรับตัวลงนะคะ หรือว่ามีการกลับตัวจริงๆนะคะ เราก็จะเห็น pattern ที่เราเรียกกันว่า drop base drop นั่นเองนะคะ ก็คือเป็นรูปแบบของการเดินทางตามเทรนขาลงนะคะ หรือว่าเริ่มจะเป็นเทรนขาลงขาลงแล้วนะคะ เราก็จะเจอ drop base drop นั่นเองนะคะ ซึ่งทีนี้ในการเทรดเหมือนเดิมเลยค่ะ เหมือนกันเลยนะคะ drop base drop ตรงนี้นะคะ เราก็จะรอให้ราคาเนี่ยกลับขึ้นมา test โซนนะคะ โดยที่เราก็จะ sell ที่โซนสีแดงนี้เช่นเดียวกัน ถ้าหากว่ามีพฤติกรรมการกลับตัวแล้วก็ เอส แอล ก็อยู่เหนือโซนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกราฟกันนะคะ อ่ะทุกคนมาดูกันค่ะ ในกราฟของเรานะคะ ทุกคนเห็นไหมอันนี้คือเต้ยทำมาให้เราดูเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นภาพที่อยากให้พวกเราเนี่ยจำนะคะ หน้าตาของ pattern นะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหมกรอบสีแดงนี้นะคะ คือ supply zone ที่เราเรียกว่า rally base drop อ่ะทุกคนลองดูนะที่เต้ยบอกว่าเฮ้ยการที่จะเป็น rally base drop เนี่ยหมายความว่าซ้ายมือเนี่ยจะต้องเป็นเทรนขาขึ้นมาก่อน หรือว่ามีรูปแบบการเดินทางขึ้นมาก่อน ขึ้นจริงไหมมาดูเห็นไหมคะ ทุกคนดูนะเนี่ยค่ะราคาก็ขึ้นมาเห็นไหมคะ rally เนี่ยค่ะราคาแรลลี่ขึ้นมานะราคาแรลลี่ขึ้นมาหลังจากนั้นเนี่ยราคานะคะก็พักตัวนะคะพักตัวและก็ปรับตัวลงไปนะเนี่ยคือเป็น pattern ที่เราเรียกว่า rally base และ drop นั่นเองนะคะ พอเป็นลักษณะแบบนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมคะ ในส่วนของตรงนี้เราก็จะรอให้ราคานะคะกลับขึ้นมา test แล้วก็พิจารณาในการ sell ที่กรอบโซนนี้นั่นเอง และถัดมานะคะในส่วนของตรงนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะ ตรงจุดนี้นะคะเป็นรูปแบบของ drop base rally นั่นเองนะคะ drop base rally หมายความว่าซ้ายมือเนี่ยราคาต้องเป็นขาลงมาก่อนหรือเปล่านะคะ แน่นอนค่ะ บางคนอาจจะเฮ้ยไม่นะอาจารย์เนี่ยมันเป็นขาขึ้นนะเนี่ยเห็นไหมมันขึ้นมาเรื่อยๆเลยอ่าถ้าอยากรู้นะคะ เดี๋ยวในวันที่ สิบแปด มีนาคมนะคะ เต้ยจะสอนการดูเทรนด์ให้กับพวกเราแล้วก็การดูโซนให้กับพวกเรานะคะ และจะสอนการเข้าเทรดให้ละเอียดกว่านี้ ถ้าหากว่าเรานะคะอยากจะละเอียดและก็เข้าใจ demand supply มากกว่านี้นะคะ แนะนำว่า สิบแปด มีนาคมนี้รอเลยนะคะ รอเข้ากลุ่มได้เลยนะคะ แล้วเรามาเรียนกันแบบละเอียดจริงๆเนาะอย่างตอนนี้ที่เราเห็นก็คือเราจะเห็นว่าราคาเนี่ยทำรูปแบบอะไรคะทำรูปแบบอะไรเอ่ยบางคนบอกมองไม่ออกเลยอาจารย์นะคะอ่ะให้เข้าใจไว้ก่อนว่าเป็นการ drop ลงมานั่นเอง ซ้ายมือลงมาก่อนก็คือ drop นะคะ แล้วราคาก็พักตัวอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะ คือมีการ base นะคะ หลังจากนั้นราคาก็แรลลี่ขึ้นไป แน่นอนนะคะอ่ะขึ้นไปถึงนู่นเลยนะคะ แล้วก็สังเกตเห็นไหมว่าตรงเนี้ยตอนที่ราคาแรลลี่ขึ้นไปมีพฤติกรรมที่บอกว่าเฮ้ย อันเนี้ยมี demand นะนะคะ หรือว่าแท่งเทียนใหญ่ยาวเนื้อแน่น อ๋อ อย่างเมื่อสักครู่ตรงจุดนี้ที่เป็น supply ก็มีแท่งเทียนใหญ่ยาวเนื้อแน่นที่เป็นสีแดงร่วงลงมาให้เราเห็นเช่นเดียวกันเห็นไหมคะ ตรงจุดนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็มี demand เห็นไหมคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะเห็นว่าตอนที่ราคาลงมาทุกคนดูสิ เนี่ยถ้าเราเข้าใจนะ ต่อให้ราคาเนี่ยร่วงลงแรงๆ คุณขาดูต่อให้น้องจะร่วงลงมาแรงขนาดไหนนะคะ พวกเราที่เข้าใจ demand และ supply จุดที่มีความต้องการซื้อ และจุดที่มีความต้องการขายจริงๆเนี่ย เราจะเข้าใจว่าตรงจุดนี้สามารถเข้าเทรดได้ เราจะไม่มีความกลัวหรือความกังวลที่จะเข้าเทรดนะคะ เพราะว่าอะไร ถ้าเรา buy ตรงนี้อย่างน้อยฉันรู้แล้วว่า เอส แอล เนี่ยอยู่ใต้กรอบนะคะที่เราเห็นตรงนี้แค่นั้นเองนะคะ ถ้าหลุดก็ยอม เอส แอล แต่ถ้าไม่หลุดล่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคะ กำไรมหาศาลค่ะทุกคน ใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะสวยงามมากๆเลยนะคะ และเนี่ยเป็นสิ่งที่อยากให้พวกเราได้เข้าใจนะคะ แล้วก็เข้าถึงมันจริงๆ จะได้มาเทรด Demand Supply กับพวกเราได้อย่างสนุกนะคะ เหมือนที่ตอนนี้เราส่งสัญญาณเทรดนะคะ ใน Telegram ที่เราให้ทุกคนติดตามอยู่นะคะ ก็หลักๆแล้วนะคะ ทุกคนจะเห็นโซนสีเขียวสีแดงนะคะ ที่เราทำไว้ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยแหละก็มาจากรูปแบบพวกนี้นะคะ ที่เราตีเอาไว้ให้บอกว่าเฮ้ยตรงนี้คือ supply นะ ตรงนี้คือ demand นะนะคะ อย่างตอนนี้นะคะ รูปแบบที่พวกเราเห็นตอนนี้ก็คือ supply zone ที่ชื่อว่า drop base drop นั่นเองนะคะ เห็นไหมคะว่าราคาเนี่ย drop ลงมานะคะ นี่ค่ะ drop เห็นไหม drop ลงมานะคะ หลังจากนั้นคือพักตัวคือ base นะคะ แล้วก็ drop ลงต่อนั่นเองนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ ด้วย pattern นี้แน่นอนว่าเราจะรอนะคะ ให้ราคากลับมาที่โซน แล้วก็สร้างพฤติกรรมที่บ่งบอกว่าเราสามารถเข้าเทรดได้ เวลาที่เต้ยให้สัญญาณเทรดทองอย่างเงี้ย ก็จะรอเช่นเดียวกันนะคะ ไม่ใช่แบบขึ้นมาปุ๊บเข้าเทรดเลยนะคะ เราจะรอสัญญาณอะไรบางอย่างอ่ะเรามาดูกันนะคะว่าราคาไปยังไงต่อนะ ขออยู่ตรงนี้สักครู่นะคะ ตรงจุดนี้ที่เรา mark เอาไว้นะคะ เป็นรูปแบบนะคะของ Rally Base Rally นั่นเองนะคะ ตรงจุดนี้นะคะ Rally Base Rally เนี่ย เห็นไหมคะว่าคือ Demand Zone นะคะ สิ่งที่เราจะต้องเช็คแน่นอนค่ะ เราต้องเช็คว่าราคาที่หลุดออกไปจากกลุ่ม base เนี่ย แท่งเทียนเข้าเงื่อนไขใหญ่ยาวเนื้อแน่นไหมนะคะ บอกเลยว่าคำนี้เต้ยไม่รู้ว่าแบบนิยามมาได้ยังไงอะย้อนกลับไปตอนนั้นเมื่อหลายปีก่อนนะคะ คือแค่อยากจะให้พวกเราเนี่ยจึกอะแล้วก็จำได้อะว่าเออเนี่ยต้องดูนะใหญ่ยาวเนื้อแน่นมันดูเป็นคำตลกอะแต่เป็นคำที่พวกเราเนี่ยใช้กันจนติดปากถึงทุกวันนะคะเต้ยก็ดีใจกับกับคำศัพท์นี้นะดังนั้นตรงจุดนี้นะคะก็คือเราจะรอให้ราคากลับมา test แล้วก็เราก็จะ buy ขึ้นไปนั่นเองนะคะ เราจะ buy โดยที่การ buy ขึ้นไปเนี่ย เอส แอล ของเราก็จะอยู่ใต้กรอบนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ ตรงจุดนี้เป็นจุดที่เป็น supply zone drop base drop ใช่ไหมคะ โดยปกติแล้วถ้าราคากลับขึ้นมาเราก็จะ sell กันนะคะ ถ้ามีรูปแบบของพฤติกรรมหรือว่าแท่งเทียนการกลับตัวที่ทำให้เราสามารถเข้าเทรดได้นะคะอ่ะตรงจุดนี้เห็นไหมคะว่าราคามา test นะคะ มา test ที่โซนแล้วก็โหน้องเนี่ยปรับตัวลงอย่างสวยงามเลยนะคะนะลองวัดกันดูหน่อยว่าลงเยอะไหม แท่งนี้แท่งเดียวลงไป เกือบ สองพัน จุดแน่ หนึ่งพันเก้าร้อย จุดนะคะ ถือว่าเยอะมากนะคะ แค่แท่งสีแดงแท่งนี้แท่งเดียวนะคะ ใหญ่ยาวเนื้อแน่นแบบนี้นะคะ หมายความว่าตรงจุดนี้นะคะ มีความต้องการขายนะคะ แล้วก็อย่างที่พวกเราเห็นนะคะว่าเนี่ยถ้าเราเข้าใจจริงๆนะคะ บอกเลยว่า เนี่ยค่ะ จุดเนี้ยที่เขาสร้างเอาไว้ก่อนนะคะ ใหญ่ยาวเนื้อแน่นเนี่ย ตรงชุดเนี้ย drop base drop ใช่ไหมหมายความว่าถ้าราคากลับมาเนี่ยมีความต้องการขาย สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราจะต้องเข้าใจว่าตรงจุดเนี้ยทำไมฉันถึงต้องเข้านะถ้าเรามี mindset ของรายใหญ่ซื้อถูกขายแพง เราจะรู้ว่าถ้าเราซื้อถูกอ่ะเช่นซื้อจากข้างล่างมา แล้วเรามองไว้ว่าเนี่ยถ้าราคาขึ้นมาถึง supply เนี่ยฉันจะขายนะเนี่ยฉันซื้อถูกละแล้วฉันจะขึ้นมาขายข้างบนเนี่ยคือเราวาง supply ตรงนี้ไว้เป็นจุดที่เรารอขายอะไรแบบนี้ค่ะ และพวกเรานะคะจะมีความรู้ชุดความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเทรด Demand Supply ที่มากกว่านี้นะคะ ในวันที่ สิบแปด มีนาคมนี้นะคะ เตรียมตัวลงทะเบียนได้เลยนะคะ และเรามาพบกันนะคะ รับรองว่ามันแน่นอนค่ะ